บทที่ 215 เสี่ยวไปยิง ทั้งสี่คนนั่งที่โต๊ะและไม่มีใครกล้ารบกวนพวกเขา แต่ในขณะนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาพวกเขา แน่นอนว่าบุคคลนี้ไม่ใช่โอหยางจิง เนื่องจากความคับข้องใจระหว่างตระกูลทังและตระกูลอูยังทำให้อูยังจิงไม่สามารถเข้าไปได้ตามธรรมชาติ มางานเลี้ยงของตระกูลทัง ทังหยู ผู้หญิงคนนี้สวมชุดผ้ากอซสีชมพู ใบหน้าที่สวยงามของเธอมีเสน่ห์อย่างยิ่ง ดวงตาของเธอราวกับตะขอเธอจ้องตรงไปที่ทังยูและล่อลวงเขาคำทั้งสองถูกสลักไว้บนหน้าผากโดยตรง ทังหยูขมวดคิ้วเล็กน้อย ใบหน้าของเสี่ยวไปเย็นชายิ่งขึ้น และเขาก็เปล่งรัศมีที่ไม่มีใครเกิดมาควรเข้าไป ผู้หญิงคนนั้นไม่สนใจทัศนคติของทุกคนเลย และนั่งลงตรงข้ามกับถังหยู เธอเป็นพี่สาวของเฉิงทองกรูโอชื่อเฉิงอัญญาแม้ว่าพวกเขาจะเกิดจากแม่คนเดียวกัน แต่ความสัมพันธ์ของพี่สาวน้องสาวก็ไม่ดี เฉิงทองกรูโอมีความสวยงามมากตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก ประกอบกับพรสวรรค์โดยธรรมชาติของเธอ เธอจึงกลายเป็นลูกสาวของตระกูลเฉิงและเมื่อเธอโตขึ้นเธอกลายเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในภาคใต้ สำหรับเฉิงอันหยาพรสวรรค์ของเธอไม่ดีความแข็งแกร่งทางจิตของเธอต่ำแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเธอจะสวยงามและน่าหลงใหลอย่างมาก แต่เมื่อเทียบกับเบื้องหลังของเฉิงทงหลอ น้องสาวของเธอช่างไร้ค่าจริงๆไม่น่าแปลกใจที่ความรู้สึกจะดีได้ เฉิงทองกรูโอต้องการให้เธอร้ายกาจและมีไหวพริบ และเธอเกลียดความน่าซื่อใจคดของเฉิงทองกรูโอ ในอดีตเฉิงอัญญาก็หัวเราะเยาะเฉิงทองกรูโอด้วยทางยูคู่มั่นของเธอเป็นคนไร้ค่าและเนื่องจากพรสวรรค์ที่ย่ำแย่ของเธอ เธอจึงไม่มีค่าเลยในครอบครัวเฉิงดังนั้นแม้ว่าเฉิงทองกรูโอจะแต่งงานมาหลายปีแล้วแต่การแต่งงานของเธอก็ยังไม่ยุติ เหตุผลหลักก็คือเธอไม่ชอบเธอที่มีเกณฑ์ขั้นต่ำ และคนอื่นๆที่มีเกณฑ์สูงก็ดูถูกเธอหากความล่าช้านี้ยังคงดำเนินต่อไป ในสังคมยุคใหม่เฉิงอัญญาก็กลายเป็นหญิงชราที่หลงเหลืออยู่แล้ว แต่เธอก็ไม่รังเกียจ สวัสดีฉันชื่อเฉิงอัญญาฉันสงสัยว่าคุณเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างไหม เฉิงอัญญาแนะนำด้วยรอยยิ้ม เลขที่ ถังหยูพูดอย่างเย็นชา เฉิงอัญญาก็ไม่ได้สนใจทัศนคติของถังหยูเช่นกัน ในฐานะหญิงสาวที่ไม่เป็นที่โปรดปรานของตระกูลเฉิง เธอต้องทนทุกข์กับความเห็นถากถางดูถูกมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมา และเธอก็คุ้นเคยกับมัน เฉิงอัญญาพูดด้วยรอยยิ้มว่าไม่สำคัญหรอกถ้าคุณไม่มีฉันรู้จักคุณแล้ว คุณมีอะไรทำหรือเปล่า ใบหน้าของถังหยูเปลี่ยนไปอย่างเย็นชา ดูเหมือนว่าเขากำลังขับไล่ใครบางคนออกไป รอยยิ้มบนใบหน้าของเฉิงอัญญาแข็งตัวจากนั้นเธอก็กลับมาเป็นปกติและพูดด้วยรอยยิ้มว่ามันไร้สาระที่เฉิงทองกรูโอมองไม่เห็นทองและหยกหลังจากเลือกมานานในที่สุดฉันก็เลือกขยะจริงๆลองคิดดูสิทำให้ผู้คนหัวเราะมันไร้สาระมาก เฉิงอัญญาพูดประชดเมื่อเฉิงทองกรูโอแต่งงานกับตระกูลทางมันเป็นช่วงเวลาแห่งความรุ่งโรจน์ ตระกูลทางประมูลไซซุยแดนครึ่งหนึ่งในการประมูลและเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดคลื่นลูกใหญ่ในตระกูลเฉิงยิ่งไปกว่านั้นเธอยังได้รับการปฏิบัติอย่างเย็นชาจากพ่อแม่ของเธออีกด้วย เห็นได้ชัดว่าเธอเกิดจากแม่คนเดียวกัน แต่เฉิงทงหล่อสามารถได้ทุกสิ่งที่เธอต้องการตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก สิ่งเหล่านั้นสามารถได้มาอย่างง่ายดายเพียงแค่คำพูดและการมองจากเธอ แต่สิ่งที่เธออยากได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย คุณต้องทำงานหนักเพื่อต่อสู้เพื่อมัน แต่สุดท้ายคุณอาจไม่สามารถเอาชนะมันได้ เธอไม่คืนดีและรู้สึกอิจฉาในใจอย่างมาก หลังจากรอมาหลายปีเธอต้องการหาโอกาสที่เหมาะสมที่จะเหยียบเฉิงทองกรูโอไว้ใต้เท้าของเธอจนถึงวันนี้เมื่อเธอเห็นทังยูเธอก็เกิดความคิดขึ้นในใจความคิด จะเป็นอย่างไรถ้าเธอสามารถเกลี้ยกล่อมทังยูได้ หรือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอสามารถเป็นภรรยาของทังยูได้ แม้ว่าฐานการฝึกฝนของเธอจะต่ำแต่พ่อของเธอมักจะมองว่าเธอเป็นสิ่งที่ไม่สามารถวางบนโต๊ะได้ แต่ถ้าเธอสามารถเข้ากับทังยูได้ทังยูก็จะปฏิบัติต่อเธอแตกต่างออกไป แม้ว่าเธอจะไม่สามารถเป็นของทังยูได้ภรรยาตราบใดที่เธอกลายเป็นคนรักของทังยูสถานะของเธอในตระกูลเฉิงและแม้แต่ในภาคใต้ทั้งหมดก็จะเพิ่มขึ้น และเฉิงทองกรูโอจะถูกเหยียบย่ำใต้เท้าของเธอในทันที ตอนนั้นเฉิงทงหลออยู่ในสายตาของเธอคืออะไร ทังหอยูมีความแข็งแกร่งสูงมากหากเธอกลายเป็นคนของทังยูจากนี้ไปจะไม่มีใครกล้าดูถูกเธอ แม้แต่พ่อของเธอก็ยังอยู่ต่อหน้าเธอ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หัวใจของเฉิงอัญญาก็ตื่นเต้นเล็กน้อย แค่คิดถึงวันที่เฉิงทงหลอถูกเหยียบย่ำใต้เท้าของเธอทำให้เธอตื่นเต้นมาก เฉิงอัญญาจ้องไปที่ทังยูอย่างใกล้ชิดเธอเชื่อในความงามของเธอแม้ว่าความงามของชายชุดขาวที่ติดตามทังยูทำให้เธอด้อยกว่าเล็กน้อยแต่เขาก็ยังเป็นผู้ชายแม้ว่าทังยูจะชอบเขามาระยะหนึ่งแล้วแต่เขาก็ยังชอบเขาตลอดไป ผู้ชายเป็นคนไม่แน่นอนและเป็นสัตว์ที่สามารถคิดได้ด้วยร่างกายส่วนล่างเท่านั้น หลายปีที่ผ่านมาเธอมีประสบการณ์กับผู้ชายมานับไม่ถ้วน และเธอได้เรียนรู้ความจริงแล้ว ดังนั้นภายใต้การแนะนำของความงามของเธอ เธอจึงเชื่อว่าจะไม่มีใครผู้คนสามารถต้านทานความปรารถนาของเธอได้ เฉิงอันหยารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เธอมองตรงไปที่ถังอยู่แล้วพูดว่า เฉิงทงหล่อเป็นคนตาบอดและโง่เขลา แต่ฉันแตกต่างจากเธอ เฉิงอันยาปัดผมยาวของเธอไปด้านหลังอย่างมั่นใจ ใบหน้าของหอยานที่สวยงามเปล่งประกายมีเสน่ห์ และเธอก็จ้องมองตรงไปที่ถังหอยู่ด้วยดวงตาของเธอแล้วพูดว่า ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองดูสิฉันทำให้คุณรู้สึกได้อย่างแน่นอน ความสุขสูงสุดขององค์การเป็นลูกผู้ชาย ไม่ไกลนักเฉิงแฮรองสมาชิกของตระกูลเฉิงและสมาชิกของตระกูลทางกำลังพูดถึงบางสิ่งบางอย่างจากนั้นพวกเขาก็เห็นรูปของเฉิงอัญญากำลังเดินไปหาทังยูและเธอก็นั่งลงตรงข้ามกับทังยูเพราะระยะทางค่อนข้างไกลฉันไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไร แต่พวกเขาสามารถเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเฉิงอัญญาได้ชัดเจน บรรยากาศระหว่างพวกเขาดูเหมือนจะดีมากเฉิงแฮระเยหลงรู้สึกประหลาดใจมาก เขาไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าลูกสาวคนนี้ที่เขาดูถูกมาโดยตลอดจะมีความสามารถเช่นนี้ ถ้าเธอสามารถเกลี้ยกล่อมถังอยู่ได้จริงๆมันจะเป็นความสุขอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวเฉิง อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นฉากนี้ผิวของตระกูลถังก็ไม่ค่อยดีนัก ถังอยู่ไม่ได้ใกล้ชิดกับตระกูลถัง และเกือบจะหันหน้าเข้าหากันหากเขาถูกตระกูลเฉิงล่อลวงเฉิงแฮหลงจะสามารถขี่บนตระกูลถังได้ในอนาคต แม้ว่าทั้งสองจะเป็นพันธมิตรกัน แต่ในด้านผลประโยชน์พวกเขาไม่เคยต้องการให้กันแอละกันดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเฉิงไห่หลงพอใจมากและรู้สึกว่าเฉิงอันหยามั่นใจในทุกสิ่ง เขาก็ได้ยินเสียงอุทานของทุกคน และเมื่อเขาเห็นมันหัวใจของเขาก็แทบจะหยุดเต้นกระทันหัน กำลังมองหาความตาย เสี่ยวไปโกรธอยู่ครู่หนึ่งและเหวี่ยงแส้สีเงินพุ่งตรงไปยังใบหน้าที่สวยงามของเฉิงอันหยา เฉิงอันหยาไม่รู้ว่าเซี่ยวไปมีอารมณ์รุนแรงแต่เนื่องจากเธอรู้ว่าเซี่ยวไปและทังยูมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาเธอจึงให้ความสนใจเซี่ยวไปอยู่เสมอท้ายที่สุดแล้วเธอได้ล่อลวงทังยูต่อหน้าเซี่ยวไปแล้วที่รักไม่มีใครทนได้หรอก เฉิงอันหยาถอยกลับทันทีและหลบอย่างรวดเร็ว แต่เธอเทียบไม่ได้กับเสี่ยวไป แส้ไม่โดนหน้าของเธอเสี่ยวไปตะคอกอย่างเย็นชาแอละพันแขนของเฉิงอันหยาโดยตรงด้วยแส้เงิน เฉิงอันหยาตกใจและดิ้นรนในทันที แต่ด้วยการฝึกฝนที่ต่ำของเธอแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะหลุดพ้นจากแส้เงินของเซี่ยวไปดังนั้นเธอจึงถูกแส้ของเซี่ยวไปขว้างออกไปและล้มลงอย่างแรงบนโต๊ะซึ่งอยู่ไม่ไกลเหมือนความงามอันยิ่งใหญ่ บนพื้นฉันรู้สึกวิงเวียนศีรษะและงานเลี้ยงบนโต๊ะก็พังทลายลง นี่ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดสิ่งที่แย่ที่สุดคือโต๊ะที่เต็มไปด้วยงานเลี้ยง ซุปและน้ำทำให้เสื้อผ้าของเธอเปียกโชก และเธอก็ล้มโต๊ะอย่างเละเทะไม่ต้องพูดถึงว่ามันน่าสังเวชเพียงใด คุณ เฉิงอันหยาโกรธจัดแม้ว่าฐานการเพาะปลูกของเธอจะต่ำ แต่เธอก็ไม่เคยได้รับความอัปยศอดสูเช่นนี้มาก่อน ทันใดนั้นเธอก็กลายร่างเป็นดาบวิญญาณและบินขึ้นจากพื้นดินและพูดด้วยความโกรธว่า ฉันคิดว่าคุณกำลังมองหาความตาย ในฐานะผู้ชายแต่คุณไม่มีความละอายที่จะครอบครองคนอื่น ทังหยูมองดูอย่างเย็นชาด้วยสายตาที่เฉียบคมในดวงตาฟีนิกซ์ของเธอ การมองเฉิงอัญญาก็เหมือนกับการมองคนตาย เฉิงอัญญาหวาดกลัวสายตาของทังหยู เธอไม่เคยเห็นใครมองเพียงครั้งเดียว ซึ่งทำให้เธอสั่นสะท้านด้วยความกลัวและหนาวสั่น ทังหยูกับฉันรักกันมากมันน่าขยะแขยงจริงๆที่คุณหลอกเขาอย่างไร้ยางอายต่อหน้าฉัน เซียวไปพูดอย่างเย็นชาเขย่าแส้เงินในมือด้วยรอยยิ้มเย็นชา แค่วันนี้ทุกคนในทวีปตงเทียนก็มาถึงแล้ว ดังนั้นฉันจะบอกคุณว่าใครก็ตามที่กล้าเกลี้ยกล่อมทังหยูต่อหน้าฉันในอนาคต นี่คือจุดจบ เสี่ยวไปพูดพร้อมกับเหวี่ยงแส้เงินแล้วโจมตีเฉิงอัญญา เฉิงอัญญาถอยหลังด้วยความตื่นตระหนก การฝึกฝนของเธออยู่ในระดับต่ำและเธอก็เป็นแมวสามขาภายใต้การโจมตีที่รุนแรงของเสี่ยวไป ร่างกายและใบหน้าของเธอได้รับความเสียหาย มีรอยเชื่อมอยู่มากมายอยู่แล้ว เฉิงไห่หลงซึ่งอยู่ไม่ไกลไม่คิดว่าฉากนี้จะเกิดขึ้นเลยและคิดว่าลูกสาวของเธอกำลังจะหลอกทังหยู แต่จู่ๆก็เกินพอที่จะทำสำเร็จและเฉิงอัญญากำลังจะตายภายใต้แส้เงินของเสี่ยวไปเมื่อเสร็จแล้วเฉิงแฮรองก็ช่วยเขาทันทีทังยูเยาะเย้ยและโยนเครื่องรางเวทมนต์ไปเพื่อหยุดหนวดของเฉิงแฮรอง ผิวของเฉิงแฮรองถูกกระตุกเนื่องจากการเสียดสีของทังยูและเขาสงสัยว่าคนที่อยู่เคียงข้างคุณมีระดับพลังยุทธสูงเกินไปหรือไม่ อีอยู่ไหนฉันแค่อยากจะให้บทเรียนแก่ลูกสาวที่โง่เขลาของฉัน เฉิงแฮหลงกล่าวด้วยรอยยิ้มร่าเริง บูม เสี่ยวไปสะบัดแส้เงินในมือของเขา และเฉิงอัญญาก็ตกลงมาจากที่สูง ใบหน้าของเธออับอายร่างกายของเธอยุ่งเหยิงไปหมดร่างกายและใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยแส้และใบหน้าที่สวยงามทั้งหมดของเธอเสียโฉม รอยแผลเป็นไม่ใช่รอยเชื่อมธรรมดา แต่เกิดจากไฟมังกรจริงผสมกับร่างกายของเสี่ยวไป ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะรักษารอยแผลเป็นประเภทนี้ในอนาคต และเฉิงอัญญาก็เสียโฉมจริงๆ เมื่อมองไปที่เฉิงอัญญาซึ่งมีรอยแผลเป็นเต็มพื้นทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ตกใจพวกเขามองไปที่เสี่ยวไปอีกครั้ง และดวงตาของพวกเขาก็เปลี่ยนไปพวกเขาคิดว่าเด็กหนุ่มที่สวยงามคนนี้จะต้องมีบุคลิกที่อ่อนโยน แต่เขาไม่คิดว่าจะโจมตีแรงขนาดนี้ เกือบจะทะเลาะกับถังอยู่แล้วไม่ใช่ครอบครัวจริงๆอย่าไปเป็นครอบครัว ทุกคนต่างหวาดกลัวฉากนั้นเงียบงันและไม่มีเสียงใดๆ บทที่ 216 ทังลี่โกรธเฉิงอัญญารู้สึกไม่เรียบร้อยนอนอยู่บนพื้นด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสและยังคงมองถังอยู่อย่างน่าสงสาร น่าเสียดายที่ตาของทังยูไม่เคยมองเธอตั้งแต่ต้นจนจบซึ่งทำให้เฉิงอัญญาจิตใจแตกสลายอย่างมากเมื่อเห็นว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก เขาไม่ควรรู้สึกเสียใจกับเธอเหรอ และในฐานะผู้ชายเขามีความอิจฉาอย่างมากถังยูไม่ควรโกรธเหรอ แต่ในความเป็นจริงถังยูไม่เพียงแต่ไม่โกรธแต่ยังมีความสุขมากอีกด้วยเป็นเรื่องยากที่เสี่ยวไปจะอิจฉาเขา และทุกครั้งที่เขาเห็นเขาก็ประหลาดใจมาก ในกรณีนี้ท่านผู้เฒ่าเฉิงจงพาลูกสาวที่โง่เขลาของคุณกลับมา และอย่าปล่อยให้เธอปรากฏตัวต่อหน้าฉันอีก ถังหยูพูดเบาๆในฉากเงียบๆน้ำเสียงของเขาดูเย็นชาเล็กน้อย แต่มันทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความสง่างามอย่างเต็มที่ เมื่อรู้ว่าเขาใช้ออร่าของเขาในการกดขี่ผู้คน เฉิงแฮหลงจะไม่กล้าต่อต้าน ถังหยูยืนอยู่ข้างเสี่ยวไปอันหนึ่งเป็นสีดำและอีกอันเป็นสีขาว คนหนึ่งหล่อและอีกคนก็วิจิตรงดงาม พวกเขาทั้งสองมีพลังอย่างมากและพวกเขาก็เข้ากันได้ดีเมื่อยืนอยู่ด้วยกันในขณะนี้ แม้ว่าลองยังซีจะไม่สามารถยืนบนเวทีในทวีปทองเทียนได้แต่ในขณะนี้ทุกคนในปัจจุบันเห็นภาพของพวกเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้าทุกสิ่ง และพวกเขาเพียงคิดว่ามันน่าดูเกินไปแอละมันไม่ได้ทำให้ผู้คนรู้สึกรังเกียจเลย เฉิงแฮรองทำให้ผู้คนพาเฉิงอัญญาที่น่าอับอายออกไปด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง งานเลี้ยงจัดขึ้นตามปกติแต่เสียงสนทนาของผู้คนในที่เกิดเหตุเงียบลงเล็กน้อย และในบางครั้งพวกเขาก็แอบมองไปทางนี้ ทุกคนต่างหวาดกลัวราวกับว่าพวกเขากลัวว่าการสนทนาจะเกิดดังขึ้นและรบกวนพวกเขา ในไม่ช้าหลานชายคนโตของตระกูลถังก็ถูกพี่เลี้ยงดูแลทางฮองเจนและเฉิงทองกรูโอก็ติดตามทางลิซายเพื่อดื่มอวยพรฝูงชอนาทีละคนงานเลี้ยงเป็นไปอย่างคึกคักและกินเวลาจนถึง10 โมงเช้าทางลี่หยุดเขาเมื่อเขาลุกขึ้นและเสี่ยวไปกำลังจะจากไป ถังหยูถังลี่โทรมาถังหยูหยุดและหันไปมองเขาถังลี่พูดด้วยใบหน้าเศร้าหมองเดี๋ยวก่อนฉันอยากจะพูดอะไรกับคุณสักสองสามคำเราไม่มีอะไรจะพูดถังหยูพูดเบาๆทำไมจะไม่ได้ล่ะคุณยังไม่ได้อยู่เลยแล้วรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่ฉันอยากพูดไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ยินทางลี่เว่ยพูดด้วยความโกรธ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ทางฮองเจนก็กำมือของเธอไว้ในหมัดแล้วซ่อนไว้ในแขนเสื้อของเธอมองดูทางยูด้วยสายตาที่ดุร้าย เฉิงถงหลอยังคงไม่แสดงสีหน้าตลอดเวลาราวกับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับเธอ ทังหยูหรี่ตาฟีนิกซ์และมองไปที่ถังหลี่ครอบครัวใหญ่ที่กำลังจะจากไปหยุดทันทีหลังจากได้ยินคำพูดนี้และพวกเขาทั้งหมดมองไปที่ทังยูและทังลี่ ทังลี่ยิ้มเบาๆเอาล่ะเขาจับมือของเสี่ยวไปแล้วเดินไปหาทังหลี่เมื่อเห็นฉากนี้ใบหน้าของทังลี่ก็มืดลงอีกครั้งและเขาก็พูดโดยตรงว่าฉันแค่อยากคุยกับคุณคนเดียว ทังหยูขมวดคิ้วและกำลังจะปฏิเสธจู่ๆเสี่ยวไปก็พูดว่ากลับกับเสี่ยวปันก่อนเถอะ ทังหยูหันไปมองเขาขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจคุณโกรธเหรอ เลขที่เสี่ยวไปยิ้มเบาๆเมื่อเขาได้ยินคำว่าฉันอยากให้คุณเซอร์ไพรส์ ทังหยูเลิกคิ้วดวงตาของเขาเป็นประกายมากเซอร์ไพรส์เหรอ เสี่ยวไปพยักหน้าคิ้วและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสุขคุณจะรู้เมื่อคุณกลับมาในภายหลัง เอาล่ะทังหยูทำได้เพียงแต่จมูกของเขาอย่างไม่มีความสุขยกมือขึ้นเพื่อดึงดูดเสี่ยวปานแล้วพูดว่าดูแลนายน้อยด้วย นายน้อยไม่ต้องกังวลฉันจะปกป้องนายน้อยอย่างแน่นอนเสี่ยวปันตบหน้าอกของเขาด้วยความมั่นใจ ถ้าอย่างนั้นคุณก็กลับไปก่อนแล้วฉันจะกลับมาทีหลังฉันจะไม่ทำให้คุณรอนานเกินไปทังหอยูดูไม่เต็มใจ ตอนนี้เขาไม่ต้องการแยกจากเสี่ยวไปเลยทังลี่มองไปที่ฉากที่ทั้งสองคนเหนียวแน่นและพูดพล่อยๆและพูดจาดูถูกเหยียดหยามอย่างเย็นชา หลังจากที่เสี่ยวไปและเสี่ยวปันจากไปแล้วทังหยูก็มองดูถังหลี่ด้วยใบหน้าที่ไม่พอใจและพูดตรงๆว่าไปเถอะถ้าคุณมีอะไรจะพูดรีบๆหน่อยอย่าทำให้ฉันเสียเวลา ทังหลี่โกรธมากจนแทบจะอาเจียนเป็นเลือดหลังจากที่ทังลี่และทังยูจากไปดวงตาอันน่ากลัวของทังฮองเจนดูเหมือนจะถูกวางยาพิษและเขาหวังว่าเขาจะฉีกร่างของทังยูออกเป็นชิ้นๆทันที เฉิงถงหอรัวมองเขาด้วยสายตาเย็นชาและเขาก็พูดด้วยสีหน้าบูดบึ้งทันทีว่าคุณกำลังดูอะไรอยู่ ตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีใครจับจ้องคุณอยู่ทำไมตอนนี้ลำไส้เปลี่ยนเป็นสีเขียวจากความเสียใจแล้วหรือยัง ใบหน้าของเฉิงทงหลัวเย็นชามากราวกับว่าเขาไม่ฟังคำพูดของเขาเลยเขาก็หันหลังกลับแล้วเดินไปที่สวนหลังบ้านทางฮองเจนโกรธมากจนเขากำลังจะระเบิดเขากัดฟันและมองไปที่ทิศทางที่ทางยูและทางลี่หายตัวไปและไล่ตามเฉิงทงหลออย่างรวดเร็ว ทันทีที่เฉิงทองกรูโอกลับมาที่ห้องของเธอทางฮองเจนก็ผลักประตูห้องของเธอออกไปอย่างแรงทางฮองเจนซึ่งมีสีหน้าไม่เป็นมิตรและมีแสงที่มืดมนในดวงตาของเธอเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วเฉิงทองกรูโอมองเขาอย่างเย็นชาทางฮองเจนดอกจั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 นที่คว้าแขนของเฉิงทองกรูโอโดยตรงแล้วโยนเธอไปข้างหลังพวกเขาอย่างหยาบหยาบเฉิงทองกรูโอผู้ซึ่งเคยประสบกับการรักษาที่หยาบแบบนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนก็ไม่ต่อต้านเธอดูเหมือนคนทำด้วยไม้หรือคนตายแทนด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าทางฮองเจนปล่อยให้เขาโกรธอย่างรุนแรงบนร่างกายของเธอ ทางฮองเจนในปัจจุบันเหมือนสุนัขบ้าจะคลั่งไคล้เป็นครั้งคราวทุกวัน หากเขาต่อต้านมันจะดึงดูดให้เขาทำร้ายเขาอย่างบ้าคลั่งมากยิ่งขึ้น เสื้อผ้าทั่วร่างกายของเขาถูกทางฮองเจนฉีกออกด้วยวิธีที่หยาบมากและยังคงอยู่บนพื้น ร่างกายสีขาวเหมือนหิมะของเฉิงทองกรูโอถูกปกคลุมไปด้วยร่องรอยที่เกิดจากความรุนแรงของเขาในตอนเช้า เขาใช้ความรุนแรงบ่อยเกินไป เฉิงถงหลอหลับตาและอดทนต่อความรุนแรงและการแทะของเขา และกัดฟันโดยไม่ส่งเสียงหลังจากที่ทางฮองเจนระบายความอิจฉาและความหดหู่อย่างบ้าคลั่งของเขา เขาก็เห็นเฉิงทองกรูโอที่ดูเหมือนคนตายแล้วและรู้สึกค่อนข้างเบื่อ ดวงตาคู่หนึ่งฉายแววดูน่ากลัวเขาพลิกมือแล้วหยิบขวดพอร์เซเลนหยกขนาดเล็กออกมาจากช่องว่าง ภายในขวดพอร์เซเลนหยกนั้นมีผงขี้เมาซึ่งเขามักจะพกติดตัวไปด้วยเพื่อทำให้เฉิงถงหลออับอาย ทางฮองเจนยิ้มอย่างเย็นชาสองครั้งและพูดกัดฟันว่า ฉันจะทำให้คุณไม่ขยับหรือกรีดร้อง และฉันจะทำให้คุณเป็นโสเภณีมากที่สุดในโลกหลังจากนั้นไม่นาน อัญประกาศคู่ ขณะที่เขาพูดเขาก็บีบคางของเฉิงทงหลัวอย่างชั่วร้ายและบังคับเธอให้อ้าปากอย่างแรงเฉิงทองกรูโอดิ้นรนและถูกทางฮองเจนปราบปรามอย่างง่ายดายวิธีการทั้งหมดถูกป้อนเข้าปากของเฉิงทงหลอ ถ้าใช้ยาในปริมาณมากขนาดนี้จะไม่หายไป 3-5 วัน มันจะทำร้ายผู้คนได้ง่ายทางฮองเจนไม่กล้าใช้ยาที่แข็งแกร่งเช่นนี้มาก่อนจำนวนแต่เขาถูกกระตุ้นมากจนวันนี้เขาคลั่งไคล้ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาบังคับป้อนซุยชิงซานทั้งขวดเข้าปากของเฉิงทงหลอ เฉิงถงหลอจ้องมองเขาอย่างว่างเปล่า หลังจากนั้นไม่นานใบหน้าที่สวยงามของเธอก็แดงก่ำ และเธอก็อดไม่ได้ที่จะครางเย้ายวนใจ ท่าทางของผู้หญิงคนนั้นปรากฏต่อหน้าต่อตาของทางฮองเจน และเธอแทบรอไม่ไหวที่จะกอดทางฮองเจนโดยใช้ความคิดริเริ่มและไร้เหตุผล เช่นเดียวกับโสเภณีในซ่อง ดวงตาของทางฮองเจนมีความพอใจอย่างบ้าคลั่งเขากอดเฉิงทองกรูโอผู้ซึ่งริเริ่มที่จะพัวพันกับเขา และได้รับการตอบสนองอย่างกระตือรือร้นจากเฉิงทองกรูโอซึ่งทำให้ชายของเขาพึงพอใจในความภาคภูมิใจในตนเองในทันที และทางฮองเจนก็ตกหลุมรักความงามนี้ค่อยๆลดความระมัดระวังลงและระบายความกดดันในใจจนพอใจ ในห้องมีฉากที่เอ้อระเหยระหว่างชายและหญิง เมื่อเห็นว่าทางฮองเจนกำลังจะปีนขึ้นไปถึงจุดสุดยอดแห่งความสมบูรณ์แบบ ดวงตาที่สวยงามของเฉิงทองกรูโอยังคงอยู่ในสภาวะที่น่าหลงใหล เธอมองดูทางฮองเจนอย่างเย็นชาเขาไม่ได้สังเกตเห็นความเย็นชาและความชัดเจนในดวงตาของเฉิงทงหลอ เมื่อเขาปล่อยตัวเองด้วยเสียงคำรามต่ำ ดาบวิญญาณในมือของเฉิงทองกรูโอก็ปรากฏขึ้นและตัดคอของทางฮองเจนทันทีด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก ทางฮองเจนจ้องมองที่เฉิงทองกรูโอด้วยสายตาที่น่าทึ่งเลือดในลำคอของเธอหยดลงมาที่คอของเธอ เฉิงทงหลอมองเขาอย่างเย็นชา คุณ ริมฝีปากของทางฮองเจนขยับราวกับสับสนมากเฉิงทองกรูโอที่กินผงซูอิกอิงจะไม่ถูกควบคุมโดยผลของยาได้อย่างไร น่าเสียดายที่คอของเขาถูกตัดออก และเขาพูดได้เพียงคำเดียวและเขาไม่สามารถพูดได้อีกคำหนึ่ง แม้ในฐานะผู้ฝึกฝนคอของเขาก็ถูกตัดออกและเขาก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ เฉิงทองกรูโอผลักทางฮองเจนออกจากร่างของเธอด้วยใบหน้าที่เย็นชา ความรังเกียจอยู่ในดวงตาที่สวยงามเย็นชาของเธอ เธอเดินตรงออกจากเตียงหยิบเสื้อผ้าที่ฉีกขาดบนพื้นแล้วเช็ดร่องรอยที่ทางฮองเจนทิ้งไว้บนร่างกายของเธอ ร่องรอยเหล่านี้ทำให้เธอป่วย หลังจากเช็ดร่างกายของเขาชั่วครู่แล้ว เฉิงถงหลอก็หยิบเสื้อผ้าอีกชุดออกจากพื้นที่แล้วสวมใส่ จากนั้นหันไปมองที่ถังหงเจิน ทังฮองเจนเสียชีวิตไปแล้วแต่ดวงตาของเขายังคงเปิดกว้างและการแสดงออกที่น่าตกใจในดวงตาของเขาแสดงให้เห็นว่าการตายของเขาจะไม่สงบสุข ดวงตาของเฉิงถงหลอเต็มไปด้วยความเย็นเยือก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอลอบสังหารทังฮองเจนนับตั้งแต่ทังฮองเจนพาเทอามาด้วยวิธีที่ไม่เหมาะสมในหุบเขาแห่งความสิ้นหวังเฉิงทองกรูโอก็เกลียดทังฮองเจนอย่างสุดซึ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องแต่งงานกับทังฮองเจนความเกลียดชังต่อทังฮองเจนในกระดูกของเธออย่างรากลึกในกระดูกของเธอ หลังจากแต่งงานแล้วทังฮองเจนก็ทำให้เธอขายหน้าทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงล่าสุดเฉิงทองกรูโอลอบสังหารเขาหลายครั้งแต่ก็น่าเสียดายที่เธอล้มเหลวทุกครั้งจบ แม้แต่ในดอกจันดอกจันทังฮองเจนก็เพิ่มความระมัดระวังต่อเธอ เว้นแต่ทางฮองเจนจะป้อนผงซูอิกอิงให้เธอเธอจะผ่อนคลายความระมัดระวังที่มีต่อเธอ แต่ในเวลานั้นเธอหมดสติไปแล้วและถูกควบคุมโดยผลของยาและปล่อยให้ทางฮองเจนอับอายแอและเล่นดังนั้นเธอจึงขอให้ทางยูกำหนดฆ่าซูอิกอิงก่อนที่จะกลับไปที่ห้องเธอใช้ประโยชน์จากการไม่ตั้งใจของทางฮองเจนที่จะกินยาแก้พิษเพราะเธอรู้ว่าทางฮองเจนจะให้อาหารคิงซันที่เมาของเธออย่างแน่นอนหากเขาทำให้เธออับอายอย่างบ้าคลั่ง ดังนั้นหลังจากกินซูอิกิงซันแล้วเฉิงทองกรูโอไม่ได้ถูกควบคุมโดยซูอิกิงซันและเป็นเพียงการปลอมตัวของเธอที่จะร่วมมือกับทางฮองเจนเพื่อสนุกสนานจุดประสงค์คือการฆ่าทางฮองเจนในคราวเดียวครั้งนี้เธอทำได้เพียงประสบความสำเร็จหากล้มเหลวอีกครั้งเธอจะไม่มีโอกาสฆ่าทางฮองเจนอีกต่อไปในอนาคตนั่นคือเหตุผลที่เฉิงทองกรูโอกัดฟันและอดทนโดยร่วมมือกับทางฮองเจนในฉากที่เธอถูกควบคุมโดยซุยคิงซานเมื่อทางฮองเจนปีนขึ้นไปถึงจุดสุดยอดเมื่อความระมัดระวังของเขาผ่อนคลายที่สุดการฆ่าเขาในเวลานี้เป็นเพียงเค้กชิ้นเดียว หลังจากสังหารทางฮองเจนแล้วเฉิงทองกรูโอก็ออกจากห้องทันทีไม่มีใครอยู่นอกห้องเพราะทางฮองเจนไม่ชอบให้คนรับใช้ปกป้องเธอเมื่อเธอทำให้เธออับอายซึ่งทำให้เฉิงทองกรูโอมีเวลามากในการหลบหนี เฉิงทองกรูโอออกจากบ้านของทางอย่างรวดเร็วจากนั้นออกจากเมืองเฟงเซียนและหายตัวไปบนถนนทองเทียน ในอีกด้านหนึ่งทังลี่ไม่รู้ว่าทางฮองเจนถูกเฉิงทองกรูโอสังหารเขาและทังอยู่มาที่ห้องโถงในสวนหลังบ้านห้องโถงว่างเปล่าทังลี่หันหน้าไปมองทังยูและถามด้วยสีหน้านิ่วคิ้วขมวด คุณต้องการอะไรคุณต้องการอะไร ทังอยู่เลิกคิ้วและมองดูถังหลี่ด้วยใบหน้าตลกตลกแล้วถามว่าประโยคนี้ผู้เฒ่าถังหมายความว่าอย่างไรฉันไม่เข้าใจ ถังหยูทังลี่เต็มไปด้วยความโกรธใช้ฝ่ามือทุบโต๊ะข้างเขาแล้วพูดด้วยความโกรธว่าพ่อและลูกชายของเราต้องทำให้อับอายเช่นนี้และคุณต้องทำให้ตระกูลทังเป็นเรื่องตลกทั่วทั้งทวีปทองเทียนดังนั้นคุณจึงเต็มใจ ถังหยูได้ยินว่าดวงตาฟีนิกซ์ของเธอมีความไม่พอใจและเยาะเย้ยว่าฉันได้ตัดความสัมพันธ์กับตระกูลถังแล้วและตอนนี้เราเป็นเพียงคนแปลกหน้าใบหน้าของทังลี่มืดลงเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้และเขาก็เกือบจะวิ่งหนีไปถ้าไม่ใช่เพราะเขารู้ว่าเขาไม่สามารถเอาชนะทังยูได้เขาคงทำให้ทังยูเจอกับความยากลำบากอย่างแน่นอน ในเมื่อเป็นเช่นนั้นทำไมคุณถึงพาแม่ไปแม่ของคุณเป็นผู้หญิงคนโตของตระกูลทางฉันจะไปรับเธอในวันอื่นถังลี่พูดด้วยใบหน้าที่เย็นชา ไม่จำเป็นทังยูพูดด้วยรอยยิ้มเย็นชาว่าแม่ของฉันไม่ใช่ผู้หญิงคนโตของตระกูลทังอีกต่อไปและเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณไม่เพียงเท่านั้นฉันจะหาอีกคนให้แม่ของฉันในอนาคตเธอเป็นเข้ากันดีแล้วอย่าคิดถึงแม่นะ ทังลี่ตกใจมากไม่เป็นไรถ้าลูกชายของเขาจำเขาไม่ได้แต่เขาก็ยังต้องการหาอีกอันให้แม่ของเขานี่เป็นเพียงการไม่กตัญญู ในทวีปถงเทียนเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะมีภรรยา3คนและนางสนม4คน ถ้าผู้หญิงแต่งงานใหม่หลังจากที่สามีเสียชีวิต เธอจะถูกดูหมิ่นและดุด้วยการชี้ไปที่กระดูกสันหลังของเธอ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังไม่ตายและถังอยู่จะมอบมันให้กับแม่ของเขา หาเรื่องอื่นถ้าเรื่องนี้ออกไป ใบหน้าของทังลี่จะถูกวางไว้ที่ไหน เขาจะไปเที่ยวในทวีปทงเทียนหลังจากถังหลี่หรือไม่ ถังหลี่โกรธมากใบหน้าของเขามืดมนมากเขามองถังอยู่ด้วยความโกรธชี้ไปที่จมูกของเขาแล้วสาปแช่ง คุณ ถังอยู่เลิกคิ้วและมองใบหน้าสีเข้มของถังหลี่อย่างมีชัย ด้วยแววตาที่มีความสุขยิ่งถังลี่ไม่มีความสุขมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น ถังอยู่ยิ้มและพูดว่าผู้เฒ่าถังมีอะไรอีกไหมถ้าไม่เป็นไรฉันจะไปก่อน ถังหลี่กำลังจะตายด้วยความโกรธและควันสีน้ำเงินก็ออกมาจากหัวของเขา ถังอยู่ไม่สนใจเรื่องนั้นแค่หันหลังกลับและจากไปโดยไม่ให้เวลาถังหลี่พูด ไม่ไกลนักถังอยู่ก็ได้ยินเสียงแตกจากด้านหลังถังลี่เริ่มโกรธและถังอยู่ก็ยิ้มและมีความสุข